รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Raise your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ ด้วยความห่วงใยใส่ใจด้วย บี เฮิร์บ
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะครับเราประมาทไม่ได้คือต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าไม่ประมาทแล้วก็การ์ดอย่าตกโดยเด็ดขาดนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ยังนิวไฮอยู่
ใช่ค่ะ
สองหมื่น กว่านะครับสำหรับยอดผู้ติดเชื้อโควิดนะครับฉะนั้นใครที่กำลังติดตามอยู่เนี่ยต้องดูแลสุขภาพกันด้วยวันนี้ครับเรามีแขกรับเชิญนะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นศิลปินที่ทุกท่านทุกคนรู้จักกันเป็นอย่างดีเลยแล้วก็บทเพลงนี่ถ้าเอ่ยชื่อมานะกระเป๋าแบรนด์แฟนทิ้งอ่านะครับอย่างเงี้ยทุกคนร้องกันได้แน่นอนครับเอาต้อนรับกันเลยพี่เอกราชสุวรรณภูมิสวัสดีครับพี่เอก
ค่ะ โอ้โฮ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
เอกราชค่ะโอ้
โอ้โหนี่
นี่
ย
ซ้ายขวานี่เหมือนนักร้องเลยนะ
นี่เมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง
โอ้โหมาข่าวชาวลูกทุ่งนะครับผม
ก็ ใช
ใช่ แล้ววันนี้
่
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับ
รู้ว่าพี่เอกราชมานี่คือพวกเราแต่งตัวสู้กันเลยทีเดียว
โอ้โหแหลมเลยครับ
สู้กันเลยทีเดียว
ดีนะผมไม่ใส่สูทมาอีกเนี่ย
นี่ เป็นยังไงบ้างต้องถามพี่เอกก่อนว่าตอนนี้เรื่องเรื่องการเรื่องงานเห็นบอกว่าก็
ครับผม ครับ
ปรับตัวไปร้องเพลงในเรื่องของออนลงออนไลน์ด้วยนะครับยังไงบ้าง
ใช่บางทีก็ไปร้องเพลงตามออนไลน์ด้วยนะครับแล้วก็
อ่า
อืม
ช่วงนี้ก็คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตก็หยุดไปนะครับ เพราะว่าต้องดูแลสุขภาพ
ค่ะ
ครับ
ดูแลตัวเองเหมือนกับแฟนๆนะครับ
อืม ค่ะ
ไปไหนล้างมือให้สะอาดพกสเปรย์ตลอดเลยนะครับ
อ่
อืม
อย่าพลาดอย่า
า
ค่ะ
เผลอ
ค่ะ
นะครับพลาดเผลอเนี่ยสำคัญมากนะครับต้องดูแลตัวเองให้ดีที่สุด
ใช่ อืม
ใช่ไม่ประมาทการ์ดอย่าตกอย่างที่เราย้ำเสมอเลย
นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับผม
ใช่
อ่า
แต่พูดถึงพี่เอกราชก็ไม่ได้หยุดเลยเนาะ
จ้ะ
เพราะว่าถึงแม้ว่าจะมีโควิดเข้ามาพี่
อืม
ครับผม
ก็ยังแบบมีงานอยู่เรื่อยๆเลยนะคะ
ก็ออกรายการเรื่อยๆอยู่นะ
ครับ
เนาะอืมดูแลยังไงเป็นพิเศษไหมคะพี่
ครับผม ครับ คือผมออกกำลังกายคือผมเล่นฟุตบอลเวลาไปเตะ
อ่า
อ๋อ
ฟุตบอลนี่ก็ต้องมีตรวจมีจิ้มจมูกจนจมูกบานหมดแล้วครับ
ค่ะ ข้างไหนจะบานกว่ากันคะพี่คะ
โอ้ก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ส่วนมากเราจะโดนข้างขวาเพราะว่าคนแยงเราส่วนมากเขาจะถนัด
ถูกต้องครับผม
อ่
ใช่
ฝั่งตรงข้ามแยงเราฝั่งขวาไง
า
ครับผม
ใช่
อืม
ออกกำลังแรงกายแล้วก็เอ่อเอ่อ เสริมอาหารก็คือโกโก้ออนไมน์เนี่ย
อือฮึ อ๋
นี
นะครับ
่
อ
ตัวนี้ผมว่าสุดยอดนะ
อ่ะ
เลือดลมดีสุขภาพดี
อ้อ ค่ะ
ผิวพรรณดีหน้าตาสดใส
นี่ ค่ะ
ลำไส้ดีด้วย
ลำไส้ดีด้วยพี่เอกราชชอบตรงไหนของโกโก้ออนไมล์อะคะ
ถูกต้อง ครับผม คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในส่วนผสมตรงนี้
ครับ
อย่างเอ่อเกลืออะไรฮะเกลือ
เกลือหิมาลัย อ่
ใช่เกลือหิมาลัย
อืม
า
นี่บางคนนี่ทานแต่พวกไขมันนะ
ค่ะ
ครับ
แต่อย่าลืมทานเกลือหิมาลัยด้วย
ใช
อ๋
่
นี่นะครับก็จะไปช่วยในในระบบร่างกายรู้สึกว่าจะมี
อ ค่ะ
ส่วนผสมเขาเรียกว่าแปด แปดสิบ แปดสิบกว่าชนิดนะ
ใช่
ใช่ๆ
ซึ่งอยู่ใน เกลือตัวนี้นะครับผม
เนี่ย เนี่ยขึ้นให้คุณผู้ชมดูแล้วด้วย
ใช่
ใช่นะครับผม
อย่างเช่นผงโกโก้ต้องบอกคุณผู้ชมเลยว่าเป็นผงโกโก้ที่นำเข้าจากเบลเยียม
ผงโกโก้ เบลเยียม
ใช่
อ่า
ใช่ผมใช่นะครับผม
ๆ ๆ ๆ ๆแล้วก็เป็นผงโกโก้แท้นะคุณผู้ชม กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย
ถูกต้องแล้วก็มีตัวนี้ครับทำให้เลือดลมเราเนี่ยไหลเวียนดีด้วย
อื
อ่า
มๆๆ
นะครับผม
มีหน้าเมื่อกี้ยังแอบแอบแซวในห้องแต่งตัวเลยเจอพี่เอกราชมาตลอด
นะ ครับ จริงไหม
น้ำหนักตัวนี่ไม่เคยไม่เคย
ใช่ พี่เอกราชไม่เคย
แบบอ้วนเลย
ก็อยู่ประมาณ
สวิง
ใช่ไหมครับ
เจ็ดสิบเจ็ด
เลยอะ
เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบหกอยู่เงี้ยครับผม
อ
อื
ื
ม
นะครับผม
ม อืม
เห็นไหม
เนาะ
แล้วก็หน้าตาก็สดใส
ใช่
ดื่มเป็นประจำต่อเนื่อง
นะ ถูกต้องครับผม
อ่า
อืม
ผมท้าเลยว่าโกโก้เขาสุดยอดจริงนะ
งั้นถามชีวิตประจำวันพี่เอกราชนิดหนึ่งว่า ตื่นมาอย่างแรกเลยที่พี่เอกราชทำจนถึงเข้านอนเนี่ย
ครับ
มีอะไรบ้างในการดูแล
อืม
ก็คือหนึ่งเนี่ยพี่พี่จะทานตัวนี้นะครับโกโก้อนามัยก่อน
สุขภาพอะคะพี่ โกโก้ออนไมล์ก่อน
อ่าตอนเช้า
อืม
นะครับ
ตื่นมาเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับแล้วก็ทานอาหารครบห้าหมู่
ครับ
อืม
นะครับแล้วก็ออกกำลังกายคือเล่นฟุตบอล
อ๋อ
เล่นฟุตบอลนี้ตอนยังไม่ทานโกโก้เนี่ยมันจะออกเอ่อออกกำลังออกกำลังกายนี่จะเหนื่อยหน่อย
ค่ะ
ครับ
พอทานตัวนี้มันมันช่วยฮะ
นั่น
อืม
ช่วยความเหนื่อยล้าช่วยระบบขับถ่ายทุกอย่างด้วย
ระบบขับถ่ายช่วย ทุกอย่างในร่างกายเลยโอ
ถูกต้องครับผมนะฮะ
ยังยัง
้
ยังยังไม่ถึงเข้านอน
ลำทรงลำไส้นิด ยังยังยัง
ยังไม่ถึงเข้านอน แต่เราต้องเบรกก่อนแป๊บหนึ่ง
อ่า
อ่า
อา
โอ้
เดี๋ยวบอกบอกโปรโมชั่นคุณผู้ชมก่อนนะครับ วันนี้ใครอยากได้สิทธิพิเศษตอนนี้เนี่ยสแกน คิว อาร์ Code นะครับ หรือว่าโทรไปที่เบอร์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง สี่ เก้า สอง แอบบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าเฉลี่ยซองหนึ่งยี่สิบ บาทนิด ๆเอง
ใช่ จริง
ครับผม
ประหยัดแล้วก็คุ้มด้วย
แล้วอร่อยด้วย
โอ้โหวันละยี่สิบเอง
วันละยี่สิบกว่าบาทเองแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยแต่เราพักกันก่อนดีกว่า
ครับผม ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตผลงานด้วย เห็นบอกว่า โอ้โห เป็นหลายสิบล้านวิวเลยใช่ไหมบทเพลงของพี่เอกราช
ก็อัลบั้มเจียรอทั้งหมดมีสิบเอ็ดชุดครับ
สิบเอ็ด ชุด
ใช่
มีเพลงใหม่ปล่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาฟังกันในช่วงหน้าอ่าสักครู่กับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับ
ครับ
ค่ะ
อีกคันของพลังแกร่งเหนือนิยาม แรงเร้าใจ ยกระดับทุกประสบการณ์ขับขี่ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ ซื้อวันนี้รับข้อเสนอพิเศษถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
ค่ายเพลงบ้านไทยลูกทุ่งดนตรีสนุกจังหวะโดนใจ
โกโก้ออนไมล์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสำหรับคุณ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb ด้วยความห่วงใยใส่ใจด้วย B Herb
กลับมานะครับกับเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่งครับแฟนๆบอกว่าเชิญเอกราชสุวรรณภูมิมาในรายการถ้าไม่ร้องเพลง
ใช่
ก็แบบว่ามันไม่ใช่อ่ะใช่ไหมพี่
ใช่
นะ
มิ้น
ไง ต้องร้องไง
นิดนึงตอนนี้ผลงานเป็นยังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วเพลงเพลงเก่าๆที่ของครูบาอาจารย์ที่ผมนำมาขับร้องกับบริษัท โฟร์ เอส
ครับ
นะครับเพลงหนึ่งก็ ถือว่า สองสามหมื่นกันนะเพลงเก่าๆเนี่ย
อ่
อ๋
นะครับแล้วก็
า
อ
ต้องนำมาขับร้องทำดนตรีใหม่เรียบเรียงเสียงประสานโดยเสียงเราเองนี่แหละเป็นร้องเป็นสไตล์ของตัวเอง
อืม
ถามนิดนึง
ค่ะ
ครับ
ความกดดันดีกว่าความกดดันก่อนที่ต้องเอาเพลงของครูมา
โอ้นี่สำคัญที่สุด
cover ใหม่
สำคัญที่สุดครับเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่าน
อืม
ร้องไว้นี่คือแบบสุดยอดที่สุดแล้ว
อืม
อืม
เรานำมาเสนอนำมาสนองให้กับแฟนๆได้ฟังเนี่ยต้องแบบต้องอินกับเพลงต้องเอาไปซ้อมเป็น สองสาม เดือน
โอ้โฮ
ใช่กว่าจะมาร้องไม่ถ้าเกิดร้องไม่ดีก็ไม่อยากจะร้องอะไรอย่าง
อืม ใช่ไหม
อืม
เงี้ยครับผม
ใช่ไหมอ่
เนาะ
ครับผมอย่างเพลงชุดเจรอชุดที่สิบเอ็ดเนี่ยใบตองร้องตาก็ของครูเพลงเอ่อก็คือพี่พรศักดิ์ส่องแสง
า อ่
ค่ะ
นะนะครับก็
า
ค่ะ
นำมาขับร้องอยู่ในชุดเจรอสิบเอ็ดตอนนี้ก็ ลง YouTube แล้วนะครับเข้าไปชมได้เลย
ลง YouTube แล้ว แหมพูดซะขนาดนี้คุณมิ้น
ใช่ เรา เรา YouTube ตอนนี้ไม่ได้ไงพี่เอกราช
ไม่ได้สิเราต้องเราต้องนิดนึง
เราต้องฟังตอนนี้แหละ
อ๋อ
ใบตองรองน้ำตาสดๆเลยให้คุณผู้ชมได้ฟัง
อ๋อได้ครับ
ค่ะ
จะเอาใบตองคอยรองน้ำตา ของน้องชะบาง ที่จากบ้านนาง ไปนาน หลายปีแล้วนะ ที่น้องไม่มาเยี่ยมบ้านพี่ห่วงจอมขวัญ น้องนั้นจะรู้บ้าง ไหม
โอ้โหเห็นไหม
โอ๊ย
แม่ว่าจะให้จบซะหน่อยนะเวลาไม่พอ
นี่ เวลาไม่พอเดี๋ยวต้องมาต่อคราวหน้า
จริงต้องหาชมใน YouTube ใช่ไหม
ครับ ครับผม
ไป search
คะพี่
YouTube ได้เลย
ไป search ไป search ใน YouTube ได้
อืม
ครับผมใส่สูทสีแดงหล่อๆอย่างเงี้ยครับผมครับ
ใช่ไหมครับ นี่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 
นี่
อันนี้คือบางช่วงบางตอน
ใช่
ค่ะ
จากใน YouTube
อา
ครับผมกำลังถ่ายมิวสิกอยู่
ที่มาให้คุณผู้ชมได้ชม อืม
อ๋อ นะคะ นางเอกมีหรือยังคะพี่?
ครับ นางเอกก็
ฝากนางเอกสักคนได้ไหมฮะ
นางเอกก็จะเอาข้างขวาพระเอกก็จะเอาข้างซ้าย
อ่าไปเลย
ได้ค่ะไม่ยากไม่คิดค่าตัวค่ะ <chuckles> อยากไป
นะฮะ
นะคะ ทีนี้ถามถึงเรื่องสุขภาพอีกดีกว่า
ครับผม
อ่า
เพราะว่าอย่างที่พี่เบลลี่ก็พูดไปเนาะว่าพี่เอกราชเนี่ยหุ่นไม่เปลี่ยนเลย
จ้ะ โอ้ครับผม
ไม่เปลี่ยนหน้าตายังเป๊ะ
น้ำหนักตัวก็ไม่เปลี่ยนเลย
จ้ะ
ดูแลตัวเองได้ดีมากนะคะ
ครับ
เรื่องของตั้งแต่ตื่นนอนมา
อืม
ใช่
ดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อเบรกที่แล้วเราคุยไว้
นี่ตอนตอนนอนผมก็ทานอีกแก้วหนึ่งนะ
อ่า
เดี๋ยวก่อน พี่เอกราชโกโก้
เอ้าโกโก้ออนไลน์เนี่ย
โกโก้ออนไมล์นี่ทานก่อนนอนได้เหรอคะพี่
ทานได้ครับเพราะว่าตื่นขึ้นมาสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ระบบขับถ่ายก็ดีด้วย
อืม
อ๋อ
อ่าก่อนนอนถ้าเกิดทานได้อีกซองทานเลยครับ
อ่ะ
เหรอคะพี่
ให้คุณผู้ชมได้ดูนิดนึง
ใช่
นี่
แพ็กเกจก่อนเห็นไหม
โอ้โห
ใช่
นี่เป็นเป็นความเป็นไทยเนาะ
สุดยอดจริงๆ อ้าวแน่นอนครับ
ใช่
นี่เป็นความภูมิใจ
ผม อาจไม่แน่นะอาจจะมีรูปผมติดตรงนี้ก็ได้
นี
นี่
<laughs> แม่
่นะ
ทานจริงพิสูจน์จริงแล้วก็ดี
นี่สุดยอดจริงๆครับของเขาดีจริงๆครับผม
ใช่ค่ะก็ย้ำคุณผู้ชมก่อนเลยนะคะว่าโกโก้ออนไมล์เนี่ยจริงๆแล้วมีดารามีศิลปินคนในวงการคนดูแล
โกโก้ออนไมล์ด้วย ครับ จ้ะ
อืม
สุขภาพรักสุขภาพทานเยอะนะคะ
ครับ
เพราะว่าย้ำนิดนึงว่าเขามีผงโกโก้แท้เกรดพรีเมียมนะคะนำเข้าจากเบลเยียม
ครับ
เบลเยียม
นะคะ ที่เขาใช้น้ำมันโกโก้สกัด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยในเรื่องของระบบประสาทแล้วก็สมองช่วยในเรื่องของความจำเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเขามีตัวซีตรัสนะคะไบโอฟลาโวนอยด์ซึ่ง
แน่นอนครับ ถูกต้องครับ
ครับ
ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของชะลอความเสื่อมของเซลล์ต่างๆ โดยเฉพาะนะคะการเกิดความเสื่อมของโรคหัวใจ
อืม
ใช่
เนาะแล้วก็มีนะคะโพลีเด็ก
โพลีเด็กเตร
เด็กโตรส
เด็กโตรส อ่า
โอ้โฮสุดยอด
ซึ่งตัวนี้ก็ดีที่พี่เอกราชชอบ
อืม
ใช่
ดารานักแสดงหลายคนชอบเพราะว่าท้องไม่ผูก
ถูกต้องครับ
ครับ
ทานก่อนนอน
ระบบขับถ่ายดี
ตื่น
อ่
ครับ
เช้ามาขับถ่ายดี
า
ไม่อืดครับผม
อ๋อนะคะแล้วก็เกลือฮิมาลัย
ใช่ ถูกต้อง
ที่บอกตอนต้นในเบรกที่แล้วด้วยต้องบอกเลยนะครับว่าคุณสมบัติเด่นของเกลือฮิมาลัยเลยเนี่ยเป็นเกลือเพื่อสุขภาพ
ใช่
ถูกต้องครับ
อืม
อ่า นะครับ มีแร่ธาตุถึง แปดสิบสี่ ชนิดอยู่ในเกลือฮิมาลัย
เกลือตัวนี้สำคัญที่สุด
อ่า
บางคนทานแต่พวกขนมปังไข ไขมงไขมัน อะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่า
แต่อย่าลืมเกลือตัวนี้ครับเกลือหิมาลัยอยู่ในนี้เรียบร้อยครับ
อยู่ในนี้เรียบร้อยอยู่ในโกโก้ออนไลน์เรียบร้อยนะครับใครที่สนใจนะครับ
อืม
สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ขึ้นเบอร์โทรศัพท์ให้หน้าจอแล้วด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
สแกนคิว อาร์ Code หน้าจอได้เลย หรือหมายเลขโทรศัพท์อีกครั้งหนึ่งก็ที่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง สี่ เก้า สอง นี่
นี่นะคะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง สี่ เก้า สอง หรือว่า add ไลน์ไปก็ได้นะคะที่ On My Health Healthy เนาะหรือใน
ครับ
Facebook ไอ จี พิมพ์คำว่า On My Healthy หรือเข้าไปในเว็บไซต์ก็ได้ค่ะ
ครับ
ครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท ออนมายเฮลตี้ ดอท คอม นะคะหรือสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้แต่ง่ายมีขายที่ร้านกาแฟร้านสปาฟิตเนสสนามกีฬา
อืม โอ้
โอ้โฮที่ออกกำลังทั้งหมดเลย
สนามกอล์ฟ คลินิกโรงพยาบาล
ครับผม
นะสนามฟุตบอลบางที่นะที่พี่เอกราชไปต้องมี
อืม ใช
ไปเตะ
แล้วแห่ละเขาจะวาง
ครับผม
อืม
ไว้เพราะว่าเป็นโกโก้เพื่อสุขภาพ
ครับผม
ใช่แล้ว
คนเล่นกีฬาเขาจะทานอะไรที่แบบไม่มีน้ำตาลได้สุข่ภาพทานแล้วดีจริง
ใช ครับผม ถูกต้องครับ
เนาะ
สโลแกน Dark Coco No Sugar นี
น่
นะครับ
ี่
ไม่ต้องกังวลเรื่องความอ้วนด้วยนะครับท้ายที่สุดนี้ให้พี่เอกฝากผลงานดีกว่าว่าจะไปเจอเจอพี่เอกได้ที่ไหนบ้างตอนนี้
ใช่ ครับ ตอนนี้ผมก็กำลังบันทึกเสียงอัลบั้มชุด
อืม
เจียรอ สิบเอ็ด ตอนนี้อยู่ค่ายบริษัท โฟร์ เอส Thailand นะครับก็จะนำบทเพลงเพราะๆที่มีคุณภาพทุกๆเพลงออกสู่สายตาออกสู่หูฟังแฟนเพลงตลอดไปครับ
ครับ
แล้วก็อย่าลืมครับสุขภาพตัวเองนี่สำคัญที่สุดนะครับ ด้วยโกโก้ออนไมล์ครับ
นี
นี่
ย้ำเบอร์อีกทีนะคะ
่
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า สอง สี่ เก้า สอง เบอร์จอเออเบอร์ขึ้นอยู่ที่หน้าจอค่ะ
ครับ
ใช่ สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ อ้าว วันนี้ขอบพระคุณพี่เอกราชสุวรรณภูมิมาก ๆ ครับมาอัปเดต
เอาเสร็จแล้วเหรอครับ
ขอบคุณนะคะ
ชีวิต เสร็จเรียบร้อย
โอ้โหว่าจะไปอีกสักหน่อย
ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับโชคดีครับ
<laughs> เดี๋ยวคราวหน้ามาใหม่ มาอัปเดตกันใหม่
ได้เลยครับผม
นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับ Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Race Your Ultimate Ambition ครับ ขอบคุณ Gogo On My ด้วยจากธรรมชาติสู่ชีวาคุณ เสื้อผ้าพิธีกรครับคุณมิ้น
ค่ะนะคะจาก Joy Studio ค่ะ
เอาละครับ เราทั้งสามคนลาคุณผู้ชมไปแล้ว อาทิตย์หน้าบ่ายสี่โมงเจอกันใหม่กับรายการเมาส์ข่าวชาวลูกทุ่ง วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ